ครับสวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้แนวทางแบ่งปันนะครับ เช่นเคยนะครับ มาพบกันอีก เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ยามเก่าเวลาเดิมนะครับ ก็แนวทางแบ่งปันนะครับ พี่น้องฝาก FC ทุกท่าน เข้าไม่เข้าไม่ว่ากัน ขอสลับศาสตร์ตัวเลขนะครับ ที่ลุงลงให้นะครับ ก็ วันที่ 12 มีค64ฮานอย วิ่งลูดเข้าตัววิ่งตัวลูดนะครับ ดูที่ตัววิ่งตัวลูดนะครับ พี่น้องฝาก FC ทุกท่านนะครับก็มาติดตาม แนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ละคลิปนะครับ ที่ลุงลงให้ สำหรับแนวทางนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในเวลาเก่าเวลาเดิม สูตรก็คือสูตรพี่น้องมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ตัววิ่งตัวโลดดูให้ดีนะครับ พี่น้องฝาก FC ทุกท่านด้วย สังเกตที่ตัววิ่งตัวโลดนะครับ ชอบไม่ชอบก็ คงเข้าใจนะครับ พี่น้องสูตรก็คือสูตรนะครับ ลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องวันนี้ ก็ไปต่อกันที่พรุ่งนี้นะครับ วันพระ ก็ลุงจะลงให้นะครับสำหรับรอดูกันที่ ธูปเสี่ยงทายโค้งสุดท้ายนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา ดึกหน่อยนะครับ วันพระลงขอพรปู่นะครับ ธูปเสี่ยงทายไม่ว่าจะเป็นหยดน้ำตาเทียนนะครับ พี่น้องฝาก FC ทุกท่าน ก็มาติดตามนะครับ ไม่มีใครไม่อยากได้หรอกพี่น้องก็อยากได้กันทุกคน ที่ก็มาติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วย แนวทางก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยทุกวันไปนะครับ วันที่ 13 นะครับ เดี๋ยวลุงลงให้นะครับ ก็แนวทางแบ่งปันสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นวันนี้นะครับสำหรับฮานอย นะครับ พี่น้อง ชอบตามนะครับ ไม่ชอบผ่านนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนก็แล้วกันเข้ามา ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องนะครับ ศาสตร์ตัวเลขนะครับตัวเลขก็ เป็นสูตรนะครับ ก็วันนี้จะนำสองสูตรเข้ามารวม ก็ที่ลุงได้มาอีก มารวมกันอีกให้ จะแตก3ตัวหรือไม่อย่างไรนะครับ โปรดวิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องผู้เข้ามาติดตาม ก็แนวทางก็คือแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้อง ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับ ฝากไว้นะครับ ก็รู้ไว้ใช่ว่านะครับใส่บาแบกหามฝาก FC พี่น้องนะครับ เข้ามา ผมจะส่งเข้าไปที่กลุ่มนะครับแต่ก็เข้ามาแชทนะครับ ที่เบอร์เก่าเบอร์เดิมลุงของเก่านะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับก็มา ผู้ที่อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องก็แล้วกันนะครับ ผู้ที่อนุโมทนาบุญนะครับสะพานบุญให้ พี่น้อง ขอให้ร่ำรวยก็แล้วกันผู้ก็มาติดตามนะครับ ใครเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดี สลับฮานอยหรือว่าจะเป็นหัวใหญ่หัวรัฐบาลก็ดีนะครับ ที่ลุงลงให้นะครับย้อนคลิปดูกันนะครับ ก็ทีนี้งวดนี้นะครับน่าจะแตกนะครับ3นอยนะครับถ้าพี่น้องเข้า มาตามก็สังเกตที่ว่า ตัววิ่งตัวลูดนะครับ3นอยนะครับ แตกจะเข้าหรือไม่อย่างไรพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ก็มา ก็จะลงให้ทุกวันนะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับก่อนนอน ทุกคืนนะครับประมาณนี้นะครับ4 ทุ่ม เช่นเคยฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันพรุ่งนี้ก็ฝาก FC พี่น้องด้วย ลุงก็จะ ขอพรปู่หยดน้ำตาเทียนแล้วก็ ของสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ ก็ ธูปเสี่ยงทายนะครับ ที่ อาจารย์ให้มานะครับ ก็จะจุดให้พี่น้องได้รับชมงวดที่แล้ว038ก็เข้านะครับ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ73เข้าสู่ ชอบตัวไหนก็วิ่งลูดก็แล้วกันนะครับไม่ว่ากันนะครับพี่น้อง มีเข้ามีหลุด ก็สลับ ที่ลุงให้ ส่งให้ FC ทุกท่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ เพื่อจะเข้าหรือไม่เข้าอย่างไร ก็ลุงก็ไม่ทราบได้นะครับฝาก FC ทุกท่าน เข้ามานะครับ ขออนุโมทนากันแล้วกัน แต่จะเข้าอย่างไรหรือไม่นะครับฝาก FC นะครับพี่น้อง ก็ แค่หนึ่งสมองสองมือเท่านั้นนะครับ ก็คิดค้นสูตรที่ได้นะครับสำหรับพรุ่งนี้น่าจะแตก3ตัวนะครับ ผมคิดว่าต้องเข้านะครับ ต้องแตก ฮานอยวัน ที่13นะครับ มีคอ64นะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับฮานอยนะครับ แนวทางแบ่งปันฮานอยนะครับ ฝากไว้3ตัวแตก2ตัวแตกหรือไม่นะครับฝากไว้นะครับ FC ทุกท่าน ก็มาติดตาม ก็ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ฝาก FC ทุกท่านด้วยก็มา โปรดวิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับ แนวทางก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ จะแตก3หน่อยหรือไม่นะครับพรุ่งนี้รอลุ้นนะครับฝาก FC ทุกท่านด้วยแนวทาง ฮานอยนะครับ สำหรับหวยใหญ่หวยรัฐบาลนะครับวิ่ง8รูด8นะครับสำหรับงวดนี้นะครับบนล่างก็แล้วแต่นะครับหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับ ก่อนนั่น ลุงการันตีและฟันธงนะครับสำหรับ งวดนี้น่าจะแตกนะครับ แล้วก็ ลงให้ในวันพรุ่งนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็สำหรับ ฮานอยนะครับ วันนี้ก็เช่นกัน แต่จะเข้าเราไม่ทราบได้นะครับฝาก FC ทุกท่าน ก็ตัวเลขที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ท้ายคลิปก็แคปหน้าจอกันก็แล้วกันนะครับดูไม่ทันก็ย้อนคลิปฝาก FC ทุกท่านแนวทางแบ่งปัน ไม่มีอะไรที่จะให้นอกเหนือจาก แนวทางที่ ดีๆให้พี่น้องได้ร่ำรวยกันนะครับฝาก FC ผู้ชอบนะครับ ชอบก็ตามนะครับ ก็ถือเชื่อว่าเป็น แนวทางให้พี่น้อง จะได้เป็นแนวทางเพื่อ ตัดสินใจนะครับ ในการ ซื้อหา สำหรับตัวเลขแต่ละตัวนะครับ มีที่ไปที่มาทั้งนั้นนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับพี่น้อง ที่ลุง ให้3ตัวนะครับตัววิ่งตัวรูดนะครับวิ่ง4วิ่ง8วิ่ง0รูด0รูด8รูด4นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ เข้ามา ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องก็แล้วกันนะครับ ก็เราลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับวันที่13มีคม64แตกหรือไม่อย่างไรนะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับ ก็ถ่ายคลิปนะครับฝาก FC ไว้นะครับพี่น้องแคปหน้าจอกัน ไม่ทันก็ย้อนคลิปดูเอานะครับว่าไม่ได้ไลฟ์สดหรอกครับ YouTube ครับฝาก FC นะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้ ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับประมาณนี้ตัวเลขที่น่าจะเป็น นะครับพี่น้อง ฝากไว้นะครับที่แนวทาง แบ่งปันเท่านั้นนะครับ โปรดวิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปก็แล้วกันนะครับพี่น้องฝาก FC ก็มาติดตามขอให้ร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ลุงของเก่าสามใจก็ขอพี่น้องจงโชคนอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ